สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพิงอีกแล้วนะคะ วันนี้พิงก็จะพาทุกคนมาจัดโต๊ะเครื่องเขียนกันค่ะ โต๊ะเดิมที่พิงจัดไว้จะเป็นธีมคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาเก็บ prop ต่างๆ ไว้ในกลุ่เพื่อเอาไว้ใช้ในปีหน้า วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะจัดโต๊ะให้กลับสู่สภาพเดิมแบบปกตินะคะ เรามาเก็บของกระจุกกระจิกออกกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกกล่องปากกาแล้วก็พวกกล่องยาดมนี้พิงก็กำลังเก็บของออกจากผ้าอยู่นะคะ
ตอน
เพื่อที่จะได้พับผ้าเก็บไว้ในลิ้นชักค่ะ ผ้าผืนนี้ใช้มาประมาณ 2-3 ปีแล้วนะคะ สภาพยังดีเหมือนเดิมเลย เก็บของโต๊ะหนึ่งเสร็จแล้วเรามาเก็บโต๊ะ2ต่อเลยค่ะ โต๊ะนี้ก็จะรกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนใหญ่จะเอาไว้วางพวกของ My Melody ค่ะ ก่อนจะเริ่มแต่งโต๊ะเรามาดูสภาพโต๊ะก่อนเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ว่างๆที่เมื่อกี้เราเอาของเกี่ยวกับธีมคริสต์มาสออกไปค่ะ
จากนั้นเราก็เริ่มทยอยขนของมาแต่งโต๊ะได้เลยนะ ของพวกนี้จะเป็นของสะสมที่มีอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ซื้อชิ้นไหนเพิ่มเลย
วันนี้พิงก็ตั้งใจที่จะแต่งโต๊ะให้เป็นธีมชมพูนะคะ อันไหนเป็นสีชมพูก็เอามาวางๆไว้ได้เลยค่ะ
หลังจากที่เราจัดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ
โต๊ะเครื่องเขียนของพิงเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 มุมด้วยกันนะคะ มุมแรกก็จะเป็นน้อง My Melody ค่ะ เป็นพรมสีชมพูมุมที่
ส่วน
2 ก็จะเป็นมุมประดิษฐ์ประดอยนะคะ มุมที่ 3 ก็จะเป็นมุมเกี่ยวกับการทำไดอารี่ค่ะ ใครอยากดูมุมไหนสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะเดี๋ยวจะพาทัวร์ค่ะ